Kiss for you.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับพบกับผม Burning Board Game Channel นะครับใครไม่เผาเราเผา วันนี้นะครับผมจะมาทำการ Unbox เกมนะครับที่ชื่อว่า Anachrony นั่นเองนะครับว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมล่าสุดนะครับจากค่าย Mindclash นะครับที่ได้ทำการทำตัว CE หรือ Collector Edition ขึ้นมานะครับต่อจากเกม Trickerion นั่นเองนะครับก็เป็นเกมแนวระบบ Worker Placement ทั่วไปนะครับแต่ว่ามันมีธีมแล้วก็มีวิธีเล่นที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็มีตัว Miniature นะครับที่เป็นหุ่นที่ดูเล่นแล้วเนี่ยอินไปกับเกมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าในกล่องนี้นะครับมันจะมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่มีโคอันนี้มันจะมี number 10 run ให้ด้วยนะครับกล่องนี้นะครับเป็นกล่อง number 4644 นะครับก็คือชุดนี้ที่เขาทำมาเนี่ยมีทั้งหมด 13,774 กล่องทั่วโลกนะครับจะมีแค่นี้นะครับและกล่อง number หนึ่งในนั้นเนี่ยก็อยู่กับที่ช่องบนนี้ของผมเองนะครับโอ้โหถ้าเป็นอวดถ้าเป็นขิงนะครับในไทยเราผมคิดว่าน่าจะมาระดับครึ่งพันกล่องก็ได้นะครับเพราะเห็นแต่ละคนก็สั่งเกมนี้นะครับที่เราเห็นกันเป็นซองๆเล็กๆอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก add-on นะครับที่เราจะต้องสั่งเพิ่มขึ้นมานะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็คือตัว Metal Cube นะครับ Resource นะครับก็จะมีเกมนี้จะมี Resource อยู่ประมาณ4สีนะครับ ซึ่งตัวสีม่วงเนี่ยถ้าเกิดใครจะอาจจะตกใจเฮ้ยเรามี resource cube อยู่4อันไม่ใช่เหรอนะครับแต่ว่าอันนี้เราเห็นแค่3อันจริงๆมันจะมีสีม่วงนะครับอยู่ในกล่องถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวเราตอนแกะเราไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าอยู่ในกล่องหรือไม่นะครับอันนี้จะเป็นตัว resource cube นะครับ ก็เป็น cube สวยงามนะครับผมว่ามันน้ำหนักกำลังดีเลยนะครับโอเคอะ ชอบไปกันอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเกมนี้เล่นยังไงนะครับผมเคยทำสอนการเล่น Anachrony ไปแล้วอันนั้นจะเป็นในส่วนของ base game เท่านั้นนะครับในส่วนตัวเสริมเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปอ่านแล้วก็ adapt เพิ่มขึ้นไปลองดูได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเป็น Fraction of Time นะครับก็คือเสริมล่าสุดของตัว Anachrony ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าผมเล่นเป็นแล้วเดี๋ยวอาจจะมารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับว่าตัวเสริมล่าสุดที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันสนุกหรือไม่สนุกยังไงนะครับ อันนี้ตัว Metal Resource นะครับอันนี้จะเป็นตัวหยดน้ำนะครับก็เกมนี้จะมีหยดน้ำให้เล็กน้อยนะครับจริงๆต้องบอกไว้ก่อนว่าช่วงตอนนั้นที่กด Add-on ตัวหยดน้ำมาเนี่ยก็คือจะเอาไปใช้แทนเกม Barrage นะครับแต่ว่าตัว Barrage ที่ผมมีนั้นนะครับเป็นตัว Second Edition แล้วเป็นหยดน้ำที่ได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็ อาจจะเกินมาแต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็น spare ให้ใช้เผื่อไม่พอต่อมาอันนี้จะเป็นตัวเรซินนะครับเป็นตัวของ resource ตัวพลังงานอันนี้ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดจะเป็นแท่นชาร์จไอตัวชาร์จพลังงานของหุ่นนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น resource ของภาคใหม่นะครับ Fraction of Time นะครับไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับแกะเลยนะครับ ไปดูนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงมันค่อนข้างสวยอยู่นะครับเพราะมันเป็นเหมือนเป็นเลื่อมๆม่วงๆข้างในนะครับเนี่ยฮะ โอเคใช้ได้เลยอะ เป็นเรซินอย่างดีนะครับ แข็งนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ไอ้ตัวนี้ก็เป็นเรซินกันช่างมันนะครับ ไม่ต้องดูเยอะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ promo นะครับ แล้วก็จะมีตัว appendix มาให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้แกะ promo เนี่ยน่าจะเป็น super project นะครับ 4 อันนะครับ ไปเลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เกมนี้เห็นเขาบอกว่าอู้เสียดายเลยอ่ะเสียอยากได้ติ๊กเกอร์ไปแปะกล่องฉีกขาดไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เศร้าเลย อันนี้ผมกล้องเนี่ยผมขยายสุดแล้วนะครับ แต่ว่า <laughs> ซูมไม่หมดนะครับ กล่องมันใหญ่มากนะครับ เปิดกล่องขึ้นมานะครับจะมีเทเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ยังไม่ได้ใส่ แล้วก็มันอาจจะดูล้นๆกล่องนิดนึงตอนแรกเพราะว่ามันจะมี punch board ข้างในเนี่ยเยอะด้วยนะครับ เทเนี่ยก็ดูก็ไม่ได้แข็งแรงมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบอ่อนแอบอบบางมากจนเกินไปนะครับ ก็โอเคใช้ได้ดีกว่าไม่มี อันนี้จะเป็น tray ของน่าจะเป็นของพวกตัว building นะครับ ต่างๆ ก็จะมี tile building ให้เปิดด้วยตัวนี้ นี่ข้างในจะมีตัวอันนี้ครับ ตัว warp tile นะครับ คือการ warp ไปเอาของนะครับ เป็นตัวอันนี้แล้วนะครับ เป็นตัวพลาสติกแล้วนะครับ เป็นโทเค็นน่าจะเป็นโทเค็นเป็นไม้ด้วยแต่เหมือนพลาสติกนะครับ เพราะมันไม่ได้หนักนะครับ ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะเวลาเรากำไปตัว tile พวกนี้มากๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นพวก punch board เนี่ย มันก็จะเลอะเหงื่อเราง่ายๆนะครับแล้วอาจจะทำให้พังง่ายด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพรรคอนาคตใหม่ <laughs> มีอะไรอีกนะครับ อันนี้จะเป็นตัว track นะครับ ต่างๆที่อยู่ใน player board ของเรานะครับ นี่ไง Metal Resource Cube สีม่วงนะครับ นี่จะอยู่ในกล่องนะครับ โอเค นี่เขาก็จะมีบอกมาเลยนะครับ เหมือนเป็นไกด์ให้อยู่แล้วนะครับ ว่า cube แต่ละประเภทเนี่ยหยดน้ำอะไรเนี่ยเก็บไว้ตรงไหนยังไงบ้างนะครับ เพื่อที่จะไม่ทำให้เรางงนะครับ การเก็บแต่ <laughs> อันนี้ไม่มีครับ ต้องไปดูไกด์เอาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ที่เก็บอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ น่าจะเป็นพวกอันนี้เป็นพวกตัว worker ของเราต่างๆนะครับ ก็จะมี engineer มีนักวิทยาศาสตร์ blah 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 นะครับ แล้วก็มีกระดาษกันทับอีกอันหนึ่งนะครับ โอ้โห อันนี้เนี่ยเดาได้ว่าน่าจะเป็น era นะครับ เก็บ era แล้วก็อันนี้เป็น super project นะครับ ผ่านไปไวๆเลย นี่มี อันนี้เยอะมาก แต่ว่ายังไงเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวตอนเก็บเสร็จเนี่ยผมก็จะมาให้ดูอีกทีนึงครับว่าหน้าตาเก็บสุดท้ายแล้วเป็นยังไงต่อมานี่เราเจอแล้วครับ miniature ก็จะเป็น miniature ของแต่ละสีเลยแต่ละเผ่าเลยมันก็จะมีของเนี่ยเก็บอยู่ในนี้ของมันอยู่แล้วนะครับ เวลาเอามาเล่นเนี่ยก็เอามาเล่นง่ายเลยนะครับ miniature ก็จะใส่ฐานมาให้เรียบร้อยแล้ว การรายละเอียดของการทำ miniature ก็เหมือนกับตัว Exosuit ปกตินะครับ แต่เห็นเขาบอกว่ามันจะใหญ่กว่า Exosuit หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเท่ากันแหละ จริงๆจะมี4สีนะครับ แต่ว่าเห็นบอกว่ามีโมดูลเพิ่มขึ้นมาด้วย แล้วก็จะมีตัวที่เป็นสีใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ผมไม่รู้เนี่ยสีม่วงในตัวหนึ่งแล้วนี่สีม่วง นี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้มีอยู่แล้วสีเหลืองอันนี้ก็มีอยู่แล้วสีน้ำเงินแล้วสีอะไรสีใหม่มั่งเนี่ยโอ้ช่างมันนะครับแต่ที่แน่ๆคือมีหุ่น เกมนี้ดีที่ต้องมีหุ่นนะครับไม่มีหุ่นนี่จะไม่อินนะครับแล้วก็โอ้ชุด rulebook อะไรมันจะเยอะแยะขนาดนั้นมีทั้ง art ด้วยหรือเปล่าเนี่ยโอ้เยอะมากเป็น rulebook ที่หนามากนะครับหลากหลายคือมันรวมทุกเสริมครับตัวนี้คือเป็นตัวที่ครบแล้ว นะครับอุ้ย กล้องกระเด็นตัวนี้เป็นตัวที่ครบทุกอย่างแล้วนะครับทุกเสริมนะครับแล้วก็น่าจะจบตรงนี้แล้วนะครับสำหรับตัวเกม Anachrony เช่นเดียวกับ Trickerion มันจะไม่ทำอะไรมาเพิ่มอีกแล้วนะครับเพราะว่าโปรเจกต์ของ Mindcast ถ้าเกิดใครติดตามข่าวของ Mindcast เนี่ยโปรเจกต์ของเขาเนี่ยก็ปิดจบไปแล้วเขาจะไปเริ่มที่เกมอื่นกันแล้วนะครับที่จะต่อจากนี้ก็คือ Perseverance นะครับ Chronicle นะครับไอตัวเกมไดโนเสาร์นะครับที่จะมีถึง4 episode เลยยังไงก็ลองไปติดตามดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Rulebook นะครับ Infinity Box นะครับมีโซโล่ นะครับนี่มีโห manual นี้ต้องทำอย่างนี้ให้เลยนะ ต้องมี manual อย่างนี้ให้เลยนะเพราะว่า มันเยอะมากปกติเกมไม่เคยจะมี manual การเก็บอะไรเยอะขนาดนี้นะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนี่ Future Imperfect นี่ Fracture of Time อันนี้เป็นเสริมล่าสุดนะครับ แล้วก็เป็นอ้าวอันนี้เป็น Artwork นะครับ เป็น art เป็นเขาเรียกอะไรอะเรื่องราวนะครับของแต่ละเผ่านะครับอยู่รอดกันใน บนโลกที่กำลังจะระเบิดนะครับมีอะไรต่อนะครับนี่โห อันนี้ ก็จะเป็นตัว เมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดแล้วก็จะมีบอร์ด เสริมต่างๆนะครับแล้วก็จะมีการ์ดด้วยข้างในนะครับจะค่อยแกะแล้วกันนะครับตอนนี้โต๊ะเนี่ยล้นไปแล้วเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโต๊ะที่บ้านผมจะกางเกมนี้เล่นได้หมดหรือเปล่านะครับเพราะตอนที่กางแค่หลักเนี่ยก็ไม่มีที่กางแล้วนะครับ ใช้พื้นที่เยอะมากไอ้เกมนี้นะครับแล้วก็อยากจะบอกไปว่าเกมเนี่ยเท่าที่ผมเล่นมาแล้วเนี่ย คือเป็นเกมที่ไม่มีเสริมก็สนุกอยู่แล้วนะครับคือแบบแค่ไม่มีแค่หลักอย่างเดียวเนี่ยเล่นยังไงก็แทบจะไม่เบื่อนะครับแล้วก็นี่จะเป็น resource ที่ ของเกมปกติจะให้มานะครับจะเป็นคิ้วใสๆแบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีหยดน้ำอีกหนึ่งชุดนะครับในนี้จะมีหยดน้ำอีกหนึ่งชุด นี่ออกมาไว้เลยแต่ไว้เก็บ อันนี้น่าจะไม่ ได้ใช้นะครับเก็บเป็น spare ไปแล้วกันเดี๋ยวเราจะใช้แต่ metal cube เล่นแล้วกันนะครับแต่จะได้เล่นอีกทีหนึ่งตอนไหนก็ไม่รู้ ครับมีสแตน ลี่นะครับมีลูกเต๋าโอ้มีลูกเต๋า สีดำด้วยภาคเสริมแน่นอนมีอะไรอีกโอ้โหเยอะแยะจังเลยวันเนี้ย อ๋อนี่ก็เป็น punch board ต่างๆนะครับก็เดี๋ยวต้องไปแกะ ใส่อีกทีหนึ่งนะครับโหเพียบเลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหเยอะมากนะครับผมไม่ขอรีวิวคุณภาพประกันเพราะค่ายนี้มันดีอยู่แล้วนะครับ อ๋อต้องเอาโฟมอัดกันมาไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดมี space ของพื้นที่ว่างเยอะก็อาจทำให้ของสูญเสียได้ครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของการบรรจุของลงมาในกล่องนะครับ ก็คือสำหรับค่ายคาร์ดิโอนะครับ ต้องดูเป็นตัวอย่างนะครับ <laughs> เกมบาลาสนี่ต้องดูเป็นตัวอย่างนะครับ การบรรจุมายังไงให้ของได้รับความเสียหายน้อยที่สุดนะครับ เวลาของมีเยอะๆแล้วก็หนักๆอยู่ในนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดนะครับก็ที่บอกไปตะกี้เนี่ยมันจะมี tag ต่างๆนะครับ tag อยู่ตัวเนี้ยสอง tag นี้ก็ เป็นที่ไม่ใช่กระดาษแล้วนะครับ เป็นพลาสติกอะไรอย่างดีเลย นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการ unbox คร่าวๆนะครับ ดูไวๆไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งก็คือในส่วนของการเก็บ แล้วมาดูว่าหน้าตาสุดท้ายหลังจากการเก็บแล้วมันจะเป็นไง ผมอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ <laughs> ในการเก็บ แล้วมาดูกันครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ผมได้ทำการจัดเก็บของทุกอย่างนะครับ ลงไปในกล่อง Infinity Box กล่องนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อาจจะเห็นว่าแป๊บเดียวนะครับ เพราะคลิปมันเกิดจากการตัดต่อนะครับ แต่จริงๆแล้วผมใช้เวลาประมาณ 2 วันเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้ทำเฉพาะช่วงตอนเย็นนะครับ หลังเลิกงานนะครับ ก็มาค่อยเก็บทีละส่วนนิดนึงนะครับ นี้มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ข้างในเก็บแล้วนี่หน้าตามันจะเป็นยังไง แต่จริงๆแล้ว มันก็เกมนี้มันดีตรงที่ว่ามันมี manual ในการจัดเก็บมาให้นะครับ ถึงแม้มันจะมี manual นะครับ ก็ยังใช้เวลาในการจัดเก็บเยอะพอสมควรเลยครับ เพราะว่าแม่ง เยอะมากนะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ พวกบอร์ดต่างๆนะครับ มันจะมีบางอย่างที่ผมนะครับ เก็บไม่เหมือนกับใน manual นิดนึง เพราะว่าในตัวในกล่องนั้นนะมันเก็บได้ผมก็เลยยัดลงไปนะครับ ก็จะมีบอร์ดต่างๆนะครับ ก็เป็นอันนี้เป็นบอร์ดของภาคเสริมนะครับ เยอะแยะมากมายนี่ก็เป็นภาคเสริมใหม่นะครับ Fraction of Time อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวนับแต้ม แล้วก็เป็น บอร์ดที่มีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ดหลักนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกล่องการ์ดนะครับ กล่องการ์ดก็จะมีพวกการ์ดตัว Objective นะครับ การ์ดในการ Random Resource ต่างๆนะครับ พวกนี้มันก็จะมีอยู่ รวมถึง การ์ดภาคเสริมด้วย แล้วก็จะมีข้างบนก็จะเป็น Player Board นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Player Board ลงมาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Mega Project แล้วก็ตัว Tile Era ต่างๆนะครับ รวมถึง Dice นะครับที่ใช้ในการทอยของเกมนี้ด้วยนะครับ มีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นภาคเสริมนะครับของ A Fraction of Time นะครับ มันก็จะมีบอกแต่ตัวเนี้ย เนื่องจากเรามี promo นะครับ ตัว promo ของเราก็ได้อยู่ใน สล็อตนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ promo จะอยู่ในสล็อตนี้นะครับ promo จะอยู่ในสล็อตนี้นี่ promo ก็จะอยู่ในสล็อตนี้นะครับ เป็นตัวเสริมนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นช่องเปล่าที่มันให้มาครับ ก็คือพวก resource ที่เราแบบพันออกมาแล้วเราไม่ได้ใช้เล่นนะครับ ก็มาเก็บไว้ที่ช่องนี้นะครับ จะมีอยู่ช่องเดียว และข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น resource นะครับต่างๆนะครับพวก resource ที่เป็น metal resource เนี่ยนะครับ ก็จะเก็บ อยู่ในกล่องเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวมันจะมีนิดนึงตรงนี้นะฮะไอตัว อนาคตใหม่เนี่ยผมไม่เข้าใจเลยคือแบบ มันให้มาแค่นิดเดียวนะครับก็คือยังไงตัว punch board เนี่ยก็ต้องมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าไอตัวที่มันเป็นตัวพลาสติกที่มันทำมาให้เนี่ยมันทำมาให้ค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันไม่ค่อยได้ใช้หรือเปล่านะครับมันเลยไม่ทำมาเยอะแต่จริงๆมันก็ได้ใช้แหละถ้าเกิดใครทอยลูกเต๋าไม่ดีมันก็ได้เยอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวก แล้วก็ไอคู่นี้เหมือนกันไอตัวรับแท็กเนี่ย มันทำมาพลาสติกอะมาให้อยู่4คู่แต่ว่ามีตัวละครอยู่5ตัวนะครับไอตัวที่5นะครับก็ต้องใช้ไอตัวไอ้นี่กันหรือว่าตัวไหนที่ไม่ได้เล่นเนี่ยก็มาทดแทนกันได้นะครับแต่จริงมันน่าจะทำให้ครบๆนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันข้างล่างก็ไม่มีอะไรข้างล่างจะเป็นพวกตัวหุ่นทั้งต่างๆนะครับแล้วก็เนี่ยที่ผม เก็บเพิ่มไปนะครับก็คือบอร์ดนี้นะครับจริงๆใน manual เนี่ยมันไม่ได้บอกให้เอาตัวบอร์ดนี้มาเก็บหรอกแต่พอดีผมเห็นใส่ได้นะครับมันก็พอดีนะครับของภาคเสริมนะครับก็มาเก็บไว้ด้วยกันเลยนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับก็ประมาณนี้แหละครับจริงไม่ต้องให้ต้องสาธิตอะไรมากมายเพราะว่าอย่างที่บอกไปในตัวคู่มือ manual ของเกมนี้นะทำมาให้ค่อนข้างดีนะครับ การจัดอะไรจัดการต่างๆเนี่ยก็ทำให้เราเก็บได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวยังไงฝากเพื่อนๆนะครับก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับว่าผมอาจจะมาอธิบายเรื่องของการเล่นของ ภาค ตัวภาคเสริมนะครับที่เป็น Affection of Time เนี่ย นะครับว่ามันเป็นยังไงแต่ไปดูมาแล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับภาคเสริม มีวิธีเล่นที่มันค่อนข้างที่จะแปลกใหม่เรื่องของ การแบบ blink นะครับ blink ถ้าเกิดใครเคยเล่น .A นะครับจะเข้าใจตัวละครที่ blink ได้เหมือน flag นะครับมันอะไรมัน figure figure เรียกประมาณว่า figure ตรงนี้จะเก็บถูกไหม นะครับหรือออกมาได้เก็บได้ไหม โอเคนะครับประมาณนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ unbox แล้วก็การให้ดูนะครับการจัดเก็บจะบอกไว้ว่าถึงแม้เราจะแกะ punch board ออกไปเรียบร้อยแล้วกล่องก็ยังหนัก อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ยกไปเล่นลำบากมากเกมนี้นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวยังไงเราฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับว่าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรีวิวเกมอะไรนั้นนะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.